แป๊บนึงกล้าข้าวอร่อยมากกูกินอยู่
กินข้าวก่อนกิน
เฮ้ยสคริปต์
ใช่ไหมพี่เอ็ม
ข้าวก่อนหิวหิวหิว
วะ
หิวหิวขอกินข้าวก่อน
ข้าวมันสคริปต์ได้เว้ย
กินข้าวเว้ยแป๊บนึงกินเสร็จแล้วกลับไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เดี๋ยวเวลาที่ฮีเดี๋ยวมึงต้องตะโกนหาฮีโร่กล้า
วิลเลน
<laughs> เล่นทำไม อืม
ไหวแม่ง ออกไปกินวันฟออ
กล้าผลักมาเข้าแพง กระแพงอยู่ตรงนี้กล้า
ฉันฝากนายด้วยตอนนี้เหนื่อย
ฉันมาแล้ว
ช้าอยู่ช้าค้อนอยู่นิดนึง
ปุ๊บ อย่าได้ขี้ได้สกิลเก็บขี้มาละ
อืมอืม กล้ามฟันเลยแก
ตัวไม่กระสูงไปกูไฟไม่โดนวะ
มนุษย์
พี่เป็นฟันตรงหน้าพี่ฟันตรงหน้า ฟันตรงหน้าง่ายสุดแล้ว
โลก
ทุกอย่างไม่เกิดขึ้นเร็วมากกูบอกฟันตรงหน้าปั๊บไอ้กล้าไม่ตายหาเลย
โอ้ตรงหน้า damage เยอะสุด
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่ตรงหน้าแต่ไม่จะสุดแล้วมันวิ่งถ่ายแล้ว
ภาพแปลกๆ ตายไม่น่าไม่มีอีกดีจริงๆ
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จพลัง
stamina ที่มาดีโง่ กล้าเปิดเอสเหรอ
ไม่ไหว
กล้าแต่นี่มันเซิร์ฟส่วนตัว
โอ้ย
มาได้
โอ้ โห เฉียเอ้ย
ลงมาถูกที่ด้วย
ตอกหัวมึงเนี่ยตอกหัวมึงอย่างนี้แหละกลัวอะไร
นั่งลงดิน
กลัวอะไร
ติดทรายทำไมเนี่ยชอบเล่นทรายจังเลย
ปั่นนี่มันกดยังไงไม่ยังไม่รู้เลยเพิ่งเอามาเล่นเมื่อกี้เลย โอเคเลย ขึ้นมาขึ้นมา
อืมทางไหน
กายกดผลักได้ผลักได้ผลักได้ที่มีผลักได้แล้ว ไม่ได้ได้
ไม่มีอ่ะ
อย่ามันขึ้นไปไม่มี ครับ
ได้ไง
อยากรู้เหมือนกัน เออ
นี่มันใส่ skin ทองมาละ
รอบ รอบที่สี่พี่รอบที่สี่
แรกค่ะ
เออ เออ เฮ้ย มันโดนหรือเปล่ามันไม่โดนแต่เกมเฟ คือทุบ ป๋อง ป๋อง ป๊อก
โอ้มันตบซ้าย
โอ้ย กูขัดค้อนมาก่อนนิดนึง โอ้ย
เหลืองเยอะแล้วเหลืองเยอะแล้ว ออกวุธเลย
มันไถ่นี่หว่า
เฮ้ย มันไถ เฮ้ย
โอ้หลบทัน หลบทันโว้ย
ไถรอบเดียวรอบนี้ มันกำลังจะคำราม
โอ้คำรามทีกูกระเด็นเลยอะ
อืม
มันจะลง
กินยาแป๊บนะ ทำอะไรวะ
ปุ้ง
อืมอืม
มันขึ้นมา
เพื่อนเราผลักเข้าไปใช่ไหมโดนไหมนะโดนสวย
ไม่นอน
นอนนอนนอนยังไม่ตกลงมา
โอ้ damage เยอะสัตว์อ่ะ
อืม ป๋อง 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 ปึ้ง
โอ้
โอ้โห
ซ้ายขวาหลบได้ดี
แจกจ่ายสุขภาพ
ทำลายไปแล้ว
กูยังเมาอยู่เลย
อืม แม่งเอ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> นึกว่ากูไปเล่นคนเดียว
แม่งเสือก ก็กูเสือกสีฟ้าเหมือนตัวแม่งอีกเหี้ย
ตัวกูลำอะไรเยอะแยะวะ ถ้าขึ้นจะกด
โอ้
คลิกซ้ายอย่างเดียวเลยใช่ไหมถ้าขึ้นอ่ะ
อะไรพี่
ถ้าขึ้นนี่กดคลิกซ้ายอย่างเดียวใช่ไหม
คลิกซ้ายเดียวก็ได้พี่ถ้ากดคลิกขวามันจะการผลักมอนให้มันหันไปเฉย
อ๋อ แล้วกูขึ้นกูกดคลิกซ้ายคลิกขวาตลอดอ่ะ ให้ตายเถอะกูอยู่ไหนเนี่ย
โอเคเฟสสองละคน
กูยังลำอยู่เลย
นิงเกอร์ตายโย
กูยังลำอยู่เลยกูมองไม่เห็นหน้าเหี้ยหินมันบังหมดเลย
หนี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  หนีหนีหนีจะโดนไฟตาม
มึ งอยู่ตรงนั้นจะเห็นได้ไงวะ
พี่วิ่งกลับมาพี่
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่โดน damage
มันยังไม่ลืมตาเลยปัญหาตรงนี้แหละ
อ้าวเหี้ย ไอ้นี่มันปาไฟแคสอ่ะ ใช่ใช่
โอ้
โอ้ยแรง
ไม่ขึ้นไปแปะดิ
โห
โอ้ย
อืม
ยิ้มเต่าเต็มหน้าเลย
หางมันตัดได้แต่มันตัดทำไมไม่รู้อ่ะ
เล่นขาหน้า
ใช่ใช่มันต้นนี้ขาหน้ามันรู้อยู่คือ อ๋อมันเปลี่ยนอาวุธได้นี่หว่าไม่เล่นระดับคู่ไอ้เหี้ย กับไฟแคสมาเฮียกลับไปเบลก็จะได้
เปิดในตอนไหนเดี๋ยวไปหา
โอ้ โอ้ยเฮีย
อยู่ตรงหน้ามันเลยนะน่ะ
เกือบแล้วกู เกือบแล้ว
โอ้
พยายามตีขาหน้าตลอดอยู่ไหนตอนนั้น
โอ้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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่งคือเป็นเกม
เอาแล้วไอ้เหี้ย
เสียงแม่ง
โอ้ยเหี้ยแม่งผลักไม่ได้ ตัวกูเมาตัวกูเมา
เอาตรงไหนพี่
ตรงหน้ามันเลยเนี่ย
กูเมาพี่กูเมาใต้โต๊ะมันเลย
โอ้โหเกือบตายเหี้ย
มายิงเลเซอร์
กินยาก่อนกินยาก่อน โอ้
เฮ้ยเฟสสามแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เฟสสามแล้วเฟสสามแล้ว อย่าพลาดนะทุกคนอย่ายืนในบ่อทรายอ่ะ
ทำเลยเหรอ
มันจะระเบิดได้พี่บ่อทรายถ้ามันตีอ่ะ
พยายามกูอยู่ใต้ท้องมันเนี่ยอยู่ส่วนหางอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
น่าจะเซฟสุดแล้ว
ตรงนี้ไม่มีกำแพงของเพื่อน โอ้โห
ทำอะไรทำอะไร
มันอันนี้มันอะไรแบบ
เหี้ยแล้ว
คือ
ตอนนี้กูอยู่หางตลอดอ่ะ อุ้ยเหี้ย กูอยู่หางปลอดภัยสุดครับ
เฮ้ย
กล้ามายืนดูมาจากบนนั้นนะกล้า
อืม
การมายืนให้กำลังใจทุกคนอยู่พี่
กูตีหางอ่ะหางขาดได้ใช่ไหม
หางขาดได้พี่แต่มันไม่มีค่าอะไรเลย
โอ้ยโดดได้ไงวะ
มันไม่ใช่หาง มันยิงแบบล่องหนนะพี่ โอ้ จับซ่อมบูทมากแต่คือกูยืนนี่แล้วกูโดนแน่นอนเลย
โอ้แม่งหันมามองกูไอ้เหี้ย
ไปอย่ารีบอุ้ยเฮียเพื่อนช่วยทัน
กินยาก่อนกินยาก่อน โดนที่เกือบตายอ่ะ
เฮ้ยมันตีวิ่งหาบอสหาบอสวิ่งหาบอส
วิ่งหาบอสเหรอ
เข้าใกล้ต้องวิ่งหาบอสพี่ต้องวิ่งหาบอส
กูอยู่ในทราย
มันกำลังชูมือเพื่อน มันชูมือขึ้นเพื่อขอพลังคือคน มันก็วิ่งหาที่สุดทำได้
หาที่สุดที่ทำได้เหรอ
ใช่ใช่มีสองอย่าง
กู stamina หมดตอนเนี้ย
อ้า
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วมันชูมือขึ้นหมดแล้วพี่
เหี้ยเอ้ย โอเคโอเค
มาขอพลังที่ครบไปแล้ว
เมื่อกี้ไม่ใช่ปาเกงกี่เหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยกูภาวนาเหี้ยไอ้ที่จะโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนนะ ขอขึ้นหางหน่อยพี่ขอขึ้นหางหน่อย ในขาหน้าก็ดี
ไปยิงเลเซอร์นั่นน่ะ เชียร์เพื่อนเราไม่เป็นที่อะไรกูหัววะ เฮ้ย
ทำอะไร
พื้นพี่พื้นมันจะเปิดพื้น
กูอยู่ห่างยังโดนอีกเหรอ ลุกขึ้นเร็วเอ็ม เดี๋ยวอยู่ข้าง
มันกวาดแล้วพื้น
เหี้ยตามแม่งน่ากลัวมากอะ
มันมองตามึงอะมันมองมึงอะพี่มันไม่มองตัวมึง
กินยาอยู่กินยาอยู่
โอ้โหเฮียดู ผ้าคลุมท้องผ้าคลุมท้อง
มันคำรามบ่อยจังวะ
ทุบที่ไข่ เออ
เออ การลงมาก้า
เพียมเห็นกูไหมพี่
แต่ว่าอยู่ไหนวะ กาเอ้ย ลงมายัง
ก็ลงไป
ไอ้เหี้ยนั่นดูโกรธสัตว์
เฮ้ย เออเดี๋ยวเล่นไอ้ตัวนี้จับทางง่ายนะเว้ย
จับใช่มันจับทางง่ายท่าตีมันเหมือนเดิมแต่คือถ้าโดนทีนี่คือ
ก็คือโดนคือไปเลย
รุ่งไอ้เหี้ย เรียบร้อยพี่